สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนทั้งนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็นักเรียนปลายทางนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นชั่วโมงทบทวนบทเรียนนะคะซึ่งนักเรียนก็คงจะเห็นในสไลด์แรกแล้วนะคะการทบทวนบทเรียนของครูนั้นจะมีแนวข้อสอบปรากฏอยู่ในชั่วโมงนี้นะคะ มากมายหลายข้อเพราะฉะนั้นแนวข้อสอบที่ครูจะนำมาทบทวนบทเรียนนี้ ก็จะไม่ครบทั้งหมดนะคะเป็นเพียงมีเพียงแนวข้อสอบบางส่วนเท่านั้น แต่ในขณะที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปเนี่ยนะคะหรือว่ากิจกรรมทบทวนไปในชั่วโมงนี้ครูก็จะอธิบายในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะให้นักเรียนได้ทราบเป็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นแต่จะไม่ต้องจดนะคะแต่นักเรียนก็ควรฟังแล้วก็ควรที่จะปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองนั่นก็คือให้จดโจทย์ลงในสมุดแล้วก็เลือกคำตอบที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องที่สุดแล้วเขียนตอบลงในสมุดนะคะ นักเรียนจะบังเกิดผลดีนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่เขียนโจทย์ไม่เลือกตอบนะคะนักเรียนเขียนเพียงข้อ1กข้อ2ขจะไม่ได้ประโยชน์ต่อตัวนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นมีเวลาพอให้จดนะคะก็ควรจดนะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเพื่อนักเรียนจะได้ ทำข้อสอบในกิจกรรมทบทวนในวันนี้เนี่ยเป็นแนวข้อสอบในปลายปีข้อสอบปลายปีในสัปดาห์หน้านะคะที่นักเรียนจะมีการสอบในส่วนของนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะมาดูเนื้อหารายละเอียดที่ครูจะทบทวนบทเรียนนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ดูในรายละเอียดเลยนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษตัวโตๆนะคะกิจกรรมนะคะ ชั่วโมงนี้กับชั่วโมงหน้าเนื้อหาจะต่อเนื่องกันนะคะ ชั่วโมงนี้เนื้อหาอาจจะไม่จบทั้งหมดนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้นั้นจะจบทั้งหมดตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้แรกจนถึงหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะคะ ครูจะแจ้งหน่วยการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบด้วยการอธิบายนะคะจะไม่พิมพ์ในสไลด์ให้นักเรียนจดเพื่อว่าเวลาที่มีทั้งหมดเนี่ยนักเรียนจะได้ ทำกิจกรรมให้ได้เวลามากๆนะคะให้ได้จำนวนกิจกรรมเยอะๆได้หลายๆคำถามแล้วก็ได้หลายๆคำตอบแต่ครูจะใช้วิธีอธิบายเอานะคะว่าขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วนะนักเรียนก็จะได้ปรับความรู้ตาม เนื่องจากว่าในกิจกรรมทบทวนบทเรียนนี้ก็จะเรียนนักเรียนเรียนมาเป็นปีมาทบทวนเพียง 1-2 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะค่อนข้างใช้เวลาจำกัดเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมโดย ใช้สมาธินะคะก็คือมีสมาธิในการปฏิบัตินะคะ ก็เป็นข้อสอบชนิดเลือกตอบนะคะ ก็คือให้นักเรียนกาข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ นักเรียนลอกโจทย์อย่าลืมนะมาดูหน่วยการเรียนรู้ที่1ในภาคเรียนที่2นะคะ นวนิยายอิงประวัติศาสตร์เรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนะคะ นักเรียนทราบว่าผู้เขียนเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการเขียนอย่างไรทุกครั้งที่ ครูนำเสนอ รูปแบบของงานเขียนไม่ว่าจะเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ในเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนี้มานำเสนอความรู้ให้กับนักเรียนนะ แต่ละหน่วยการเรียนรู้ผู้เขียนก็จะมีวัตถุประสงค์ในการเขียนแตกต่างกันและรูปแบบในการนำเสนอก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นใน1ปีการศึกษานักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปแบบของงานเขียนจะมีทั้งที่เป็นร้อยแก้วแล้วก็ที่เป็นร้อยกรอง ร้อยแก้วก็ยังมีรูปแบบอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนวนิยายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นไม่ว่าจะเป็น ลักษณะบทร้อยกรองประเภทกลอนประเภทโคลงใช่ไหมคะ นักเรียนจะได้เรียนอย่างหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ก็จะนำเสนอ ในรูปแบบงานเขียนที่แตกต่างกันออกไปนะคะและวัตถุประสงค์ในการแต่งก็จะแตกต่างกันออกไป นะคะ ผู้เรียบเรียงเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศเรื่องราชาธิราชเนี่ยผู้รวบรวมเรียบเรียงเรื่องเนี่ยคือใครนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ เอกสารหลักฐานทางวรรณคดีต่างๆเนี่ยได้สูญหายไปในช่วงเสียกรุง ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะก็มารวบรวมเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ทดแทนของเดิมนะคะ เรื่องนี้ใครเป็นผู้แต่งนะคะกเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีขอพระยาอุปกิจศิลปสารคอเจ้าพระยาพระคลังในวงเล็บหน งอพระยาศรีหราชฤทธิไกรนะคะ เลือกตอบแล้วนะ จดโจทย์นะคะแล้วก็ข้อเลือกตอบเพียงข้อเดียว วันนี้ไม่มีเฉลยนะคะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดเองนะ เรื่องราชาธิราชให้ความรู้ทางด้านใดมากที่สุด ข้อกอสภาพสังคมข้อขอกลอุบายการทำสงครามข้อคอกลวิธีการปกครองข้องออุบายทางการเมือง งานเขียนทุกงานเขียนที่นักเรียนได้ศึกษาในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นักเรียนต้องอ่านบทนำเรื่องเพื่อให้ทราบที่มาของเรื่องเพื่อให้ทราบวัตถุประสงค์ในการแต่งเรื่องนะคะ ผู้เขียนจะบอกไว้ในบทนำเรื่องเหมือนกับนักเรียนทำรายงานก็เหมือนกันนะคะนักเรียนเป็นเจ้าของรายงานเรื่องนี้ บางครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้ความรู้ของนักเรียนเขียนรายงานเรื่องนี้ทั้งหมดนะแต่นักเรียนก็ไปรวบรวม เอกสารจากหนังสืออื่นเนี่ยเพื่อมาประกอบข้อมูลในการเขียนเรียงความ เพราะฉะนั้นเรียงความของนักเรียนนั้นนักเรียนเป็นเจ้าของนักเรียนสามารถบอกวัตถุประสงค์ได้ไหม วัตถุประสงค์ในการแต่งเนี่ย ผู้เขียนจะตั้งวัตถุประสงค์ไว้ก่อนหรือหลังงานเขียน ตั้งไว้ก่อนหรือหลัง ก่อนนะคะเหมือนกับจดหมายลานักเรียนนั่นแหละนะเธอเขียนจดหมายลาไว้ล่วงหน้าไหม ตั้งวัตถุประสงค์ไว้เลยนะคะอ้าวมีเหรอคะ ตั้งวัตถุประสงค์เหรอคะว่าวันศุกร์น่าจะเป็นวันพักผ่อนเพิ่มจากวันเสาร์เหรอคะ คิดอย่างนี้ไหม งานเขียนทุกงานเขียนนะคะก็จะ บอกวัตถุประสงค์ไว้ในบทนำเรื่องหรือในคำนำถ้าเรียนทำรายงานใช่ไหมคะ รายงานเรื่องนี้นะคะเรื่องอะไรล่ะ จัดทำขึ้นเพื่ออะไร เธอบอกวัตถุประสงค์ไหมว่าเพื่อ ต้องการคะแนน เธอบอกอย่างนี้ไหม บอกตรงๆไหม การจัดทำรายงานของนักเรียนเนี่ยก็เพื่อประกอบการเรียนในวิชานั้นวิชานี้เธอจะไม่บอกว่า เพื่อให้ได้คะแนนเต็มนะคะ นั่นคือวัตถุประสงค์ของนักเรียนในการเขียนเรียงความเรื่องนั้นผู้เขียนก็เช่นเดียวกันมาเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนักเรียนจะเห็นได้ว่าการทำสงครามในเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนี้นะ ครูจะออกเฉพาะในตอนนี้เท่านั้นนะคะ จะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะคะเรื่องราชาธิราชเนี่ยจะเป็นเรื่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการทำสงครามระหว่างมอญกับพม่านะคะ มอญเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ในประเทศพม่า นะและก็มีพละกำลังน้อยกว่าฝ่ายพม่านะรบกันอยู่เนืองๆผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนักเรียนคงจะเคยสงสัยว่าทำไมมอญมีพละกำลังน้อยกว่าเนี่ยหรือว่าเป็นชนกลุ่มน้อยในขณะนั้นน่ะ ทำไมถึงรบชนะเพราะมีผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถนะคะ เมื่อแบ่งเป็นสองฝ่ายนะฝ่าย พม่ากับฝ่ายมอญนะ ฝ่ายพม่ามีใครบ้างนะที่กล่าวถึงในเรื่องนี้นักเรียนสังเกตดูถ้าเป็นนวนิยายโดยทั่วไปเนี่ยนะคะก็จะกำหนด ชื่อบุคลิกลักษณะนะแล้วก็ การดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะตั้งไว้ก่อนว่าตั้งจุดมุ่งหมายไว้ว่า เรื่องนี้จะกล่าวถึงเรื่องใดความดีความชั่วหรือว่า เก่งในเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ลักษณะของนวนิยายอิงประวัติศาสตร์นั้นมีเค้ามูลของความเป็นจริง ปรากฏอยู่นะคะอาจจะมีบางส่วนที่เขียนเสริมขึ้นมาบ้าง เป็นเพียงปลีกย่อยนะคะแต่เค้าโครงเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นตัวละครที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ล้วนแต่มีชีวิตจริง ที่เหตุการณ์นั้นผ่านมาแล้วนะนักเรียนต้องแยกให้เห็นให้ชัดเจนว่าฝ่ายพม่ามีใครบ้างนะ ผู้นำทัพหรือว่ากษัตริย์ของพม่าเนี่ยชื่ออะไรนะฝ่ายมอญก็เช่นเดียวกันชื่ออะไร มีราชโอรสชื่ออะไรในแต่ละฝ่ายนะคะและมีนายทหารที่มีฝีมือชื่ออะไร ของแต่ละฝ่ายฝ่ายมอญฝ่ายพม่านะนักเรียนกระดาษสมุดของนักเรียนเนี่ยขีดขั้นไว้เลยกึ่งกลางนะแยกออกเป็นสองส่วนให้ชัดเจนครูเคยแยกให้ใช่ไหมในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำได้ไหม นะแต่ว่าไม่ได้พิมพ์ลงทั้งหมด มีนายทหารที่มีความสามารถฝ่ายมอญเนี่ยคือใครที่เห็นได้อย่างชัดเจนในตอนนี้เนี่ย คล้ายกับว่าเป็นตัวเอกของเรื่องในตอนนี้เลย สมิงพระรามนะคะ ส่วน ในสมัยก่อนนั้นก็จะใช้ช้างเป็นพาหนะนะช้างของฝ่ายมอญเนี่ยชื่ออะไรนะช้างของฝ่าย พม่าชื่ออะไร ถ้าถามเนี่ยตอบได้ไหม ที่ออกศึกสงครามในตอนนี้ในตอนที่นักเรียนเรียน ชื่อตอนว่า พลายประกายมาศพลายประกายมาศเนี่ยเป็นช้างทรงของกษัตริย์ที่เป็นผู้นำทัพฝ่าย มอญนะคะทำไมถึงกล่าวถึงพลายประกายมาศ จุดที่พิเศษของเรื่องในเรื่องนี้คืออะไรคะ ที่ครูอธิบายในหน่วยการเรียนรู้นี้นานนะค่อนข้างใช้เวลาเพราะว่านักเรียนจะได้คะแนนน้อยนะคะ แต่หน่วยการเรียนรู้อื่นจะผ่านอย่างเร็ว พลายประกายมาศมีลักษณะพิเศษก็คือนักเรียนจำรูปภาพได้ไหมที่ครูเคยให้ดู ควานช้างเนี่ยจะผูกพันมากเลยกับ ช้างนะคะ ช้างเนี่ยจะเชื่อฟังควานช้างนะให้เดินก็เดินให้หยุดก็หยุดนะให้ทำอะไรก็ทำแต่ช้างพลายประกายมาศเนี่ยมีลักษณะพิเศษมากกว่าช้างอื่นๆคือสามารถที่จะฟัง ภาษามนุษย์รู้แล้วก็ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะคะครูจะไม่อธิบายทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปศึกษาเองบ้างนะคะ ตอบเสร็จแล้วมาดู คำถามข้อที่4นะคะ ถ้าข้อความใดที่ครูอธิบายแล้วยังไม่มีคำตอบนะ นักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบเองได้นะคะ ทำยังไงที่หาคำตอบเองได้จริงแล้วตอบได้แต่ไม่ตอบใช่ไหม ใช่ไหมคะ เนี่ยถ้าเป็นห้องสองออกอากาศเขาตอบแล้วนะ ห้องหนึ่งไม่ค่อยตอบทำไมคะ กลัวคนอื่นรู้ เก่งคนเดียวเหรอคะ เพราะเหตุใดการทำสงครามจึงเปรียบดังฟองอัณฑชะ ก็มีกลอุบายมากขอไม่รู้แน่ว่าใครจะแพ้ชนะข้อคอเปราะบางแตกหักง่ายต้องเสียชีวิตเลือดเนื้อข้องอนะคะ ก็เหมือนกับไข่เนี่ยนะคะ ทำไมถึงบอกว่าการสงครามรู้จักไข่ไหม ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย <laughs> ไข่นกกระจอกเทศนะ ไข่นกธนวัฒน์บอกว่าตอนเช้าเนี่ยปีนต้นไม้ประจำขึ้นไปกินไข่นก <laughs> ไม่ธนวัฒน์บอกว่าปีนขึ้นไปเก็บแล้วก็เอามาต้ม ธนวัฒน์ทำลายธรรมชาตินะ เรียบร้อยนะ ต่อไปมาดูคำถามข้อที่5นะคะเดี๋ยวเรียนรอสักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนตัดคำว่ามากออกไปเลยนะคะเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศให้ความรู้ทางด้านใดนะคะ เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะซ้ำกับ ข้อสอบอื่นนะคะ จดโจทย์ข้อนี้ลงไปในสมุดนะคะเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศให้ความรู้ทางด้านใดจดโจทย์หรือยัง นักเรียนฟังคำอธิบายนะคะในขณะที่พอดีครู พิมพ์ผิดพลาดเล็กน้อยนะคะให้พี่สวิตเตอร์เขาเพิ่มเติมให้นะคะในขณะที่รอนี้นักเรียนก็ฟังคำอธิบายนะคะ การทำสงครามในครั้งนี้นักเรียนทราบแล้วว่าเป็นการทำสงคราม ระหว่างมอญกับ พม่า มีหลายตอนนะคะที่กล่าวถึงกลอุบายในการทำสงครามของฝ่ายมอญนะคะ นักเรียนทราบแล้วว่าการทำสงครามในครั้งนี้ใครเป็นฝ่ายชนะในตอนนี้ ในตอนที่เรียนอ่านเนี่ยใครเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายมอญชนะเพราะอะไร เพราะ มีกลอุบายในการทำ สงครามมากนักเรียนสังเกตดูมีผู้นำทัพที่ เข้มแข็งใช่ไหมคะ ประกอบกับนายทหารคู่ใจเนี่ยทหารเอกเนี่ยก็มีความสามารถนะคะและก็มี ความพร้อมเพรียงกัน ในการปฏิบัติงานนะ ถ้า แม่ทัพนายกองสั่งนะคะ นายทหารลำดับ ไปเนี่ยก็จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะจะเห็นได้ว่า ในตอนนี้เนี่ย ฝ่ายมอญชนะเพราะมีกลอุบายในการทำสงครามมาก เรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศเนี่ยมีหลายตอนนะคะ โดยเฉพาะตอนที่นักเรียนได้เรียนเนี่ยก็ยังซับซ้อนใช่ไหมคะนักเรียนอ่านครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังเข้าใจได้ไม่ทั้งหมด ครูอ่านเป็นร้อยๆรอบเลยนะคะร้อยๆเที่ยวเลยในเรื่องนี้เพราะกว่าจะสอนนักเรียนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจของครูเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะนำมาอธิบายนักเรียนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอธิบายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อ่านมาอย่างละเอียดก็จะเข้าใจเหมือนกับที่ครูเข้าใจแต่ถ้าอ่านครั้งเดียวนักเรียนก็จะยังไม่เข้าใจมากนักเพราะว่าตัวละครเนี่ย มีเยอะนะคะและตัวละครก็ชื่อจำยากไหม จำยากแล้วตัวละครเดียวเนี่ยนะในขณะที่เป็นทหารธรรมดาเนี่ยก็จะอีกชื่อหนึ่ง นะเมื่อทำความดีความชอบก็จะได้รับพระราชทานชื่อใหม่นะเป็นยศเป็นตำแหน่งใหม่เนี่ยนะคะก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะซึ่งเป็นบุคคลคนเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนอ่านเนี่ยต้องลำดับเหตุการณ์ให้ได้เพราะว่าเนื้อหารายละเอียดอาจจะกล่าวข้ามไปเป็นบางช่วงบางตอนก็มีนะคะ